สดชื่น สาขาโลตัสบางใหญ่อะเขาให้คูปอง voucher ด้วยนะคะ 20 บาท สดชื่นมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมารีวิวร้านไอศครีมและชานมไข่มุกที่ดังที่สุดในตอนนี้นะคะ ก็คือร้านนี่ค่ะ Mixue นะคะ ดังมากนะคะ จากประเทศจีนนะ ตอนนี้เป็นกระแสไวรัลแบบว่าดังมากๆเลยนะคะ ที่ร้านเขามีขายเมนูแบบว่าเยอะแยะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชามะนาวนะคะ ชามะนาวเย็นนะคะ น้ำมะนาวหรือว่าจะเป็นตัวไอศครีม ชานมไข่มุกตอนนี้ก็คือเป็นกระแสแรงมากๆเลยนะคะ เนี่ยก็คือร้าน Mixue นะคะ เดี๋ยวจะมา บอกเกี่ยวกับความหมายนะคะ ว่าชื่อของร้านเนี่ยค่ะคำว่ามี่นะคะ แปลว่าน้ำผึ้งนะคะ ส่วนคำว่าเสวยแปลว่าหิมะนะคะ พอนำสองคำนี้มารวมกันนะคะ Mixue ก็คือแปลว่าหิมะที่หวานเหมือนกับน้ำผึ้งนะคะ ความหมายก็คือจะประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้ทุกคนดูว่าคือคนเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิว วันนี้จะมารีวิวไอศครีมกับ น้ำมะนาวนะคะ ว่าแบบว่า ราคามันถูกมาก อยากรู้ว่ามันแบบอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ต่อคิวนะคะ ชอบมากเลยอ่ะการ์ตูนน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นแบบตัวการ์ตูนหิมะ
5 minutes later.
ได้มาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามารีวิวลองทานกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอลองไอศครีมก่อน ดีมาก หอมนม สดชื่น ละมุน อากาศร้อนๆแบบนี้คือดีมากค่ะ อันใหญ่มากเลยนะ15 บาทเองนะทุกคน รสชาติอร่อยมาก หอมนมมากๆ ดีมาก อร่อยมาก เพลินสดชื่น ดีมากค่ะ อันละ15 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาโลตัสบางใหญ่นะ นี่เมื่อกี้ไปซื้อ ไอศกรีม 15 บาท น้ำมะนาว 20 บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้สาขาโลตัสบางใหญ่อะเขาให้คูปอง voucher ด้วยนะคะ สามารถนำไปใช้ ลดครั้งต่อไป 5 บาท สามารถแลกซื้อเครื่องดื่มใดก็ได้นะคะ ในร้าน Mixue นะ ดีมากเลยค่ะ แต่ว่าสาขาอื่นนะไม่แน่ใจว่าให้คูปองไหม อร่อยมาก เดี๋ยวไปรีวิวชามะนาว เดี๋ยวไปรีวิวน้ำมะนาวค่ะ เดี๋ยวอันนี้ฝากก่อนนะคะ น้ำมะนาว น้ำมะนาวอันนี้ 20 บาท แก้วใหญ่มากเดียวอ่ะ แก้วใหญ่มาก น่ารักด้วยเนาะแพ็กเกจอะ ถุงหลอดอะไรคือมาแบบเป็นเซตเลยนะ ดีมาก 20 บาท สดชื่นมาก ตัวด้านในเขามีตัวชิ้น น่าจะเป็นเลมอนป่ะคะ มันอร่อยมากเลยนะ อากาศร้อนๆนะ 20 บาททุกคน เดินออกไปนะ แล้วก็มีอันนี้แก้วหนึ่งนะอ๋อสดชื่น คนเยอะมาก น่ารักจังเลย อร่อย อร่อยมาก ทุกคนแนะนำเลยนะคะ ใครที่เคยลองทาน น้ำมะนาวชานมไข่มุกหรือว่าไอศกรีมของร้าน Mixue แล้วนะคะ ก็คืออย่าลืมคอมเมนต์นะมาบอกกันว่าชอบเมนูไหนหรือว่าแนะนำอยากให้ลองทานเมนูไหนนะคะ แนะนำเข้ามาได้เลยนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆร่ำรวยค่ะ บ๊ายบาย